ท่าฟันนะคะส่งมาใน bubble รู้สึกสนิทกับศิลปินเลย เขาหล่อแต่เขาชอบทำตัวแปลกๆนี่หล่อจัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับPaPha Channel แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพาก็จะพาไปแกะค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาแกะเอ่ออัลบั้มของพี่ Taeyong นะคะ ทุกคน Shalala นะคะ ทุกคนมินิอัลบั้มปะหรือว่าอะไร เออมินิอัลบั้ม first mini album เนาะทุกคน Shalala นะคะ มีมีสองปกนะคะทุกคน photobook ก็มีสองปก แล้วก็มีอันเนี้ยเขาเรียกว่าเวอร์อะไรไม่รู้นะทุกคนจะเป็นเหมือน เหมือนกล่องเลย แล้วก็ digipack อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ S mini นะคะ อันหนึ่ง นะทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นการ์ดของ S mini นะคะทุกคน ที่เราอยากได้เราอยากได้ S mini สองใบ ไม่รู้อันนี้จะมาให้ไหมสรุปมาใบเดียวกัน ซึ่งอันนี้ไปซื้อมาค่ะอันนี้ซื้อมาค่ะ อันนี้เวอร์ ของ digipack ไหมใบนี้ ซึ่งไปแลกมาค่ะ เพราะว่า ใบที่แกะเล่มฟ้าไม่ได้ใบที่ตัวเองอยากได้ก็เลยไปแลกมา มีคนมาขอแลกด้วยพอดี สรุปกูแกะได้เองจบ อ่ะเรามาดูเวอร์ดำแดงก่อนจำชื่อเวอร์ไม่ได้ อุ้ย ถึงการ์ดค่ะแล้วไม่ใช่การ์ดที่ตัวเองอยากได้ด้วยนะ แต่ก็คือมองอันนี้ feel ขึ้นใจปะ ใช่ปะ แควนหรือยังอ่ะ เหมือนแควนยัง เนี่ยทุกคนไปนี้ นี่นะ แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ อ๋ออันนี้ก็สติกเกอร์เหรอ คืออะไรอะ แกะได้ปะ สติกเกอร์มั้งไม่รู้ดิ สติกเกอร์แหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์จะเหมือนตัวนี้เลย อืม ต้องใช้สีนี้น่าจะสวยกว่าไหมปัดกันช่างมันเถอะข้าม แต่ชอบแผ่นซีดีเบอร์นี้ จริงๆ อันนี้สุ่มปะ แต่ว่ารูปเนี้ยอยากได้ ไม่รู้ว่าสุ่มหรือเปล่า นี่นี่นะทุกคน นี่ไงตัวแผ่นซีดีอันเนี้ยชอบแผ่นซีดีอันนี้มาก เพราะว่าเป็นพี่ Taeyong นะคะ ก็จะเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนเลย นี่นะคะ หน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้หลังปกก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน อุ้ย อุ้ยมีโปอ๋อเขามีโปสเตอร์ให้ด้วย โปสเตอร์ก็เหมือนมีสองลาย อุ้ย เนี่ยที่จริงอยากได้การ์ดเป็นรูปนี้ เออ ใช่บัมนี้นึกออกแล้ว ดูหล่อ พี่ Taeyong หล่อมาก แต่ขอโทษที่แดดประเทศไทยมันแรงเกินไปทำให้พี่หลังไหม้นะคะ นี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภาพเดียวกับซีดีเลย สวยมากค่ะ นี่เด้อ ก็คือ พี่ Taeyong จุกๆไปเลย ต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงจัดของเกี่ยวกับตัวเองมากนี่นะทุกคนอุ้ยทุกภาพชอบภาพหน้านี้ ขอจมูก มันคือมันมีกลิ่น กลิ่นบัมอะทุกคนแบบ feel เหมือนออกมาเพิ่งออกใหม่ บัมก็ใหม่ได้เลย นี่นะอุ้ยสวยเด้อบัมอะภาพโทนนี้ก็จะแบบ feel ขาวดำใช่ไหม อันนี้ภาพเดียวกับโป๊สเลย โอ้ยมันกิ๊บเก๋มากเลยเนอะ นี่หล่อมากเลยอะบัมเนี้ยเอออะไรทำให้อ๋อสีฟ้า อ๋อชอบชอบบัมนี้เพราะสีฟ้า แต่ดีๆพี่ Taeyong คือเป็นคนแรกที่ชอบเพราะไม่ใช่หัวสีฟ้า ปกติจะชอบ ชอบที่เพราะว่าเมนแต่ละคนที่โดนตกคือต้องผมสีฟ้าเห็นภาพแรกเป็นผมสีฟ้าจะโดนตกแต่พี่ Taeyong โดนตกเพราะคิดอีกเปิดออกมาเตะปุ้ง ตกเลยชอบเลยรักเลย อ๋อโทนนี้ก็อุ้ย หล่อมาก เห็นเคยเห็นเขาแบบจัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองทำบ้างสรุปเกะกะนะคะครั้งหน้าไม่เอาแล้วเด้อมาทำอะไรเกะกะค่ะ อันนี้ก็จะแบบความแบบดำชมพูขาวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อืม หล่ออ่ะ พี่ Taeyong หล่อจัง แล้วก็กลับมา feel ขาวดำอีกเหรอ ขาวดำเยอะไปก็แล้วก็เป็นเนื้อเพลงเนาะแล้วก็มีรูปเล็กๆน้อยๆอีกนะทุกคนอืมอุ้ยชอบรูปนี้จัง พี่ Taeyong หล่อมากเลย แต่ว่าโป๊ไปไป ตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้มาลุ้นว่าอีฉันจะได้ตาซ้ำไหมขอไปดูที่หลังนะจ๊ะ ขอดูโป๊สนี้หน่อยคนละอันป่ะอยากได้คนละอันพึบ เป๊ะ อย่างกับฝาแขวดกันเลยไม่มีสองอันใช่ปะรู้สึกว่ามีสองอันนะมีสองลายอะ ซ้ำปะเหมือนกันเป๊ะเลยนี่สติกเกอร์นะจ๊ะ แล้วก็สติกเกอร์อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นี่นะทุกคนสติกเกอร์แล้วก็สติกเกอร์นะได้สติกเกอร์สามอัน มีซีโปสเตอร์อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะทุกคนอุ้ยได้โปสเตอร์คนละอัน โปสเตอร์ก็อันเดียวกันเอ้ยคนละอันถูกแล้วเออคนละอันได้โปสคนละอันนะคะทุกคนอุ้ยได้โปสสองอันเลย นี่นะทุกคน ได้โปสเตอร์พี่ Taeyong สองแบบเลยเลยอีกแบบหนึ่งไปหาก่อนเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายกันว่าเขาเป็นอย่างนี้อ๋อที่ชอบตัวนี้ด้วยเพราะมันเป็นอย่างนี้ ก็เอาไปเป็นโปสเตอร์ได้เลยเพราะว่ารูปหล่อมากรูปนี้นะคะทุกคนนี่แหละทุกคนคือมันเก๋มากนะแล้วก็แผ่นซีดีมาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ได้ มันจะเลิศมากเวลาไปตั้งโชว์ค่ะทุกคน ตอนแรกเราก็กะจะทำอันนี้เป็นแบบนี้แต่รู้สึกว่าเอามาเป็นปกบัมจะดีกว่า มันดูตกแต่งยากกว่านี่ เป็นไง ปึ๊บ แปลกๆเออแต่มันก็ดูสวยนะทุกคนอ่ะถ้าใครอยากเอาแบบไปลองทองลองทำแบบนี้ก็ได้นะเออเป็นโปสเตอร์ได้ อันนี้ของเราเราตัดตรงนี้ออกมาใส่เป็นตรงนี้แทนแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแฟ้มการ์ดนะคะทุกคนแฟ้มการ์ดขนาด เอ สี่ ทุกคนแต่จริงๆเราไม่ใช่ขนาด เอ สี่ นะทุกคนก็แล้วแต่ไม่ทำก็คือวางไว้นะคะคือเราอยากโชว์ไม่อยากเก็บการ์ดไว้ไม่อยากเก็บมาเฉยๆชอบซื้อแล้วก็มาทำอะไรแบบเนี้ยนี่นะทุกคนถือว่าดันยอดให้กับศิลปินที่เรารักค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนเราชอบบ้างเวอร์นี้มากแบบ feel แบบไอ้หนุ่มดัดฟันมาแกโลเด้อเอาดีๆแต่ดีๆเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากโก้มากแล้วหน้าก็คือเล่นกล้องสุดชอบมากชอบทุกรูปชอบทุกอัลบั้มของพี่ Taeyong เลยเสียเสียดายนิดนึงพอดีเป็นคนจนก็เลยซื้อได้ทีละหนึ่งเล่มนะคะทุกคนตอนแรกอยากซื้อมาแจกแบบไม่ถูกหวยนะคะตอนแรกคิดว่าจะมีอันนี้ช็อปเออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเออคล้ายๆของโดแจจองจากเก็บเงินจากแบบอยากมาหามากไปมาผิดอยากประเทศไทยแรงไปนิดนึงเออรูปดีเด้อคือรูปนี้คือบ้านนี้เคยดูหมดแล้วไงเพราะว่าเราหารูปมาฉีกอ๋อดีคือ feel แบบใครอยากจะเก็บการ์ดใช่ไหมแล้วแบบอยากซื้อบั้มมาแกะการ์ดเล่นอะไรเงี้ยแนะนำนะมาทำแบบเนี้ยอย่างน้อยอัลบั้มเราก็ยังมีประโยชน์อยู่จริงๆนะทุกคนอันนี้เราไม่เคยอัลบั้มที่เคยฉีกเราก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเอาไว้มาตกแต่งอะไรอย่างนี้เล่นเคสโทรศัพท์ก็ฉีกมาจากอันนี้เด้ออัลบั้มเด้อเพราะว่าเป็นคนนกต่อให้ซื้อบั้มเป็นสิบก็นกเหมือนเดิมหน้าไหนหน้านี้เออชอบหน้านี้นะนี่นะทุกคนชอบมากเห็นปะที่ชอบหนูใส่ตรงนี้เลยชอบชอบรูปนี้จริงๆมาดูการ์ดหนึ่งสองปึ๊บฉันได้การ์ดใบที่ฉันอยากได้ค่ะทุกคนใบนี้แหละที่อยากได้ตรงนี้นะคะทุกคนการ์ดที่ฉันอยากได้ที่สุดก็ได้มามานะคะชอบมากถ่ายไปเป็นอันนี้เนาะทุกคนเขาเรียกว่าเบอร์อะไรอะแต่รู้สึกเหมือนจะเป็นแบบว่าพี่ Taeyong ถ่ายอะไรอย่างอื่นมาด้วยใช่ปะคล้ายๆนี้เลยอัลบั้มของน้องดีมาฮอตช็อตอะเป็นอุ้ยอุ้ยเหมือนพี่โน่เลยรูปเนี้ยมีการ์ดของบิดบ็อกปะเอ้ยเหมือนพี่โน่เลยเพิ่งเคยเห็นรูปนี้เอ้ยเหมือนพี่โน่เลยตอนแรกตกใจมากเลยแต่พี่ Taeyong ดิฉันเองค่ะคนหล่อของดิฉันนะคะแต่พี่โน่หรือพี่ Taeyong ก็หล่อเหมือนกันนั่นแหละเนาะอันนี้ของของไม่มีของให้กูบอกโอ้ยเป็นแผ่นซีดีกระจิ๋วหลิวอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักมากแผ่นซีดีแผ่นซีดีแบบกระจิ๋วหลิวนะคะทุกคนนี่มีสองแผ่นสีเขียวกับสีเหลืองอุ้ยสวยมากเลยนี่แต่มันอุ้ยมีเด็กชายบูบูอยู่ในนี้ด้วยมีเด็กชาย Taeyong ในนี้ด้วยทุกคนอุ้ยน่ารักมากอุ้ยน่ารักมากมันเหมือนเป็นภาพชีวประวัติของพี่ Taeyong รูปนี้มันเคยเห็นในไอจีเนาะใช่ป่าวะไม่รู้ดิมันเคยเห็นผ้าฟันนะคะส่งมาในบับเบิ้ลมาบับเบิ้ลลงไอจีเนี่ยตอนนั้นจำไม่ได้ รู้สึกสนิทกับศิลปินเลย อุ้ยแป้นพิมพ์ ที วาย นะคะทุกคน ไม่ชอบอ่ะ นี่นะมันเป็นเหมือนแบบ feel แบบอัลบั้มรูป ที่แบบว่าถ่ายแล้วเก็บไปดูเล่นเองอะไรอย่างเงี้ย มีน้องหมาด้วย หล่อมากเลย คือบ้านนี้มันไม่สามารถฉีกแบบง้างอย่างเงี้ยได้เพราะมันเป็นแบบ เหมือนหนังสือแบบตอนนี้ โอ้ยแต่ชอบรูปนี้มากเด็กชายบูบูเด็กชาย Taeyong แสงของเขา นี่แหละทุกคนน่ารักมากไอ้จ้วน คือหลับตาเทควันโดนะเทควันโดจิ๋ว ดูดิโคตรหล่ออยากได้การ์ดใบนี้แหละจำได้ไม่รู้บ้างนี้บอกอุ้ยหลังการเขียนเป็นภาษาจีนเหรอ เหรอ นี่หล่อมากเลยอ่ะ ไอ้หนุ่มหัวเขียว นี่ชื่ออะไรนะรูบี้ใช่ไหมพี่รูบี้ เขารักของเขาอะเนาะ เธอรักอะไรเราก็รักคนเธอนั่นแหละ โอ้ยแล้วเพลงลูเออใช่ปะชื่อรูบี้ใช่ปะเออแต่เพลงเพลงที่เป็นชื่อเพลงเพลงรูบี้ใช่ปะ จำไม่ได้ แล้วแต่เพลงนี้เพราะมากอันนี้เราก็ชอบฟัง แล้วก็เพลงอะไรนะ เพลงที่มาถ่าย ที่ไทยอ่ะเพลงนี้ก็เพราะมากฟังอีกสองเพลงนะที่ชอบที่ชอบที่ชอบแบบจำได้นะ ชอบมากอีกอันหนึ่งก็แบบ feel รักอีกอันหนึ่งก็ feel เลิก รูปนี้ก็หล่อเซตเนี้ย หล่อ หล่อหมดอะพี่ Taeyong อะอะไรที่เป็นที่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรที่เป็นพี่ Taeyong อะหล่อหมดเลยหล่อมากนะคะพี่ Taeyong นี่ฉันชอบรูปนี้มาก จริงๆชอบมากหล่อเซตเนี้ยแต่เหมือนเคยเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะ นี่ไง ฉันชอบรูปนี้มากนะจ๊ะ เทพียงปะ นกพิราบไม่เคยอยากเป็นนกพิราบมาขนาดนี้มาก่อนค่ะ อย่างน้อยพี่ Taeyong ก็ถ่ายแล้วก็มาอยู่ในอัลบั้มของพี่ Taeyong ทีอุ้ยรูปนี้หล่อมาก นี่ มองเห็นไหมหล่อมาก ทุกคนเราไปดูเวอร์อื่นกันเถอะเพราะว่า คือภาพภาพพี่ Taeyong มันก็เยอะอยู่แต่ว่า feel เหมือนมันจะขาดนะทุกคนเรา ขออนุญาตไปข้ามดูเวอร์อื่นกันอ๋อลืมดูการ์ดกับโพลารอยด์ อ่ะดูโพลารอยด์ไป แต่โพลารอยด์นี่อุ้ยแต่ภาพนี้เท่เอาชอบนี้แหละจบด้านนี้ก็ชอบนี้เลย จำไม่ได้ว่าอยากได้อันไหนนะโพลารอยด์ จำไม่ได้การ์ดอะ นี่การ์ดใบนี้ก็หล่อว่ะเพิ่งเคยเห็น หล่ออ่ะอุ้ยไม่อยากได้อีกอันหนึ่งแล้วว่าอยากได้นี้เลยชอบมากอุ้ยหล่อมากเลยทำไมเนี้ยไม่ได้หล่อขนาดนั้นน่ะ จำได้ว่าไม่ได้อยากได้ใบนี้แล้วก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นใบนี้ครั้งแรกด้วยอุ้ยทำไมหล่อจังอะ แต่มี feel แบบเหมือนขนตาปลอมมาติดอะไรตรงข้างใต้ตานะคะต่อไปเป็น digipack ค่ะ digipack นี้นะคะ ด้านหลังจะแบบเป็น feel แบบเบลอเบลอ เบลอว่ารักแท้แบบว่ารัก Taeyong อี อันนี้เป็นโปสเตอร์ใช่ไหม นี่อุ้ย หล่อจัง นี่นะคะ นี่หล่อมากเลยจ้ะเป็นซีดีเป็นแบบนี้ อ่ะดูตัวนี้ก่อนเป็นอย่างนี้นะ อุ้ยหล่อเด้อ มีรูปไหนบ้างที่ไม่พูดว่าไม่หล่อไม่มีจ้ะเพราะพี่ Taeyong หล่อทุกอย่างแบบรูป นี่จ้ะ เขาหล่อแต่เขาชอบทำตัวแปลกๆพูดถึงแปลกๆก็มาอีกแล้วนะจ๊ะฟัน นี่นะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำตัวแปลกๆคือเราก็จะหลงรักเขามากกว่าเดิมเข้าใจเรารักแบบโมโหไม่ขึ้นแค่นี้ก็รักจะเกินพอแล้ว อันนี้แบบรูปเดียวกับโปสเตอร์นะ หมด ก็อันนี้เป็นการ์ดนะคะใบเดียวกันเพราะว่าทำไมหน้าตาคุ้นๆจังวะ อยู่ไหนนะอย่าบอกนะฉันได้ใบเดิมอ๋อไม่เดิมจ้ะอันนี้มาจาก digipack หรือเปล่าก่อนอื่นนะ อันนี้การ์ดที่แกะได้ใหม่ก็คือใบนี้อันนี้คือแลกมาแต่จำไม่ได้ว่ามาจากเบอร์ไหน ชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคน S mini นะคะทุกคนนี่นะทุกคน จะได้การ์ดที่อยากได้ไหมไม่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ด้วยประเด็น นี่นะทุกคนน้องก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มันเก็บไม่ออกมันเก็บไม่ออกอ๋อนี่ไงที่ตัวสแกนจะเป็นสีดำนะคะทุกคนแล้วก็เขียน Shalala กับฟอนต์สีขาวทุกคน เรียบๆออกแนวเรียบๆแต่ว่าฟอนต์สวยมากนะเอาดีๆอันนี้ชอบฟอนต์ของพี่ Taeyong มากฟอนต์สวยมากเลย มาดูการ์ดกันจำไม่ได้ว่าเป็นการ์ดตัวไหนที่อยากได้ ขอแค่อย่าซ้ำกับใบนี้จบ อ่าหนึ่งสองปุ๊บปุ๊บอุ้ยใบนี้เลยที่อยากได้เว้ย นี่นะทุกคนเออในใบที่อยากได้ปะ นี่นะ อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวสแกนแอป แบบเผื่อใครหาชื่อแอปไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เนี่ยจะขึ้นตัวแอปไว้ให้นะทุกคน ก็จบลงแล้วนะคะทุกคนสำหรับการแกะอัลบั้มของพี่ Taeyong นะคะ First mini album ของพี่ Taeyong เนาะทุกคนก็ฝากไปติดตามผลงานของพี่ Taeyong กันได้นะคะทุกคนพี่เต่าของเรานะคะทุกคนนั่นแหละเนาะทุกคนเพลงดีมากๆนะคะทุกคนใครยังไม่ไปลองฟังนะคะ Shalala นะคะทุกคน เอ็ม วี ก็คือดีสุด performance อะไรก็เลิศเลิศไปหมดนะคะพี่ Taeyong ของดิฉันเก่งสุดๆภูมิใจที่ได้เป็นเมนพี่ Taeyong นะคะทุกคนแล้วก็เพลงเออเพลงในอัลบั้มแต่ละเพลงก็คือดีทุกเพลงนะคะทุกคนแล้วก็มีอัลบั้ม เอ็ม วี ที่มาถ่ายที่ประเทศไทยเนาะควางโดใช่ไหมทุกคนออกเสียงไงเออนั่นแหละ พัทยาของเรานะคะเพลงนี้ก็ดีมากๆเพลงคือเพราะสุดพี่ Taeyong ก็คือหล่อมากนะคะทุกคนไปลองฟังกันได้นะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ PaPha Channel นะคะทุกคนก็หลังจากนี้เราก็จะพยายามมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ reaction reaction อะไรก็ว่าไปนะคะทุกคนก็นั่นแหละนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมและรับฟังนะคะทุกคนบางทีก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
เห็นว่ามีการ์ดใบนี้ตอนเก็บของนะทุกคน คือใบนี้เป็นการ์ดรอบ pre ของ K-Town นะคะทุกคน ส่วนใบนี้เป็นรอบ pre ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ตอนที่เราซื้อบัมนี้มาแล้วเขาแถมมาให้ด้วยนะ การ์ดรอบ pre ก็คือสวยมากเลย อันนี้มีห้าเวอร์ชันนะแต่เราชอบเวอร์นี้ที่สุด ส่วนใบนี้เราเคยเห็นแล้ว เราก็อยากได้ใบนี้ด้วยนะทุกคน น่ารักมาก หล่อมาก